สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะออกปั่น เราออกเหมือนเดิมครับ จะเข้าไปดูเทศกาลโคมแขวน ที่เมืองเชียงใหม่ครับ บ้าง เพราะที่ลำพูนเราไปหลายครั้งแล้ว เข้าไปดูกันครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับผมที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับ โอเคครับเราไปกัน ตอนนี้เราออกจากแยกเสมิงเส้นหางดงนะครับเราจะตรงเข้าไปที่ ในตัวจังหวัดนะครับในตัวเมือง เข้าไปดูการจัด โคมแขวนของเมืองเชียงใหม่ครับว่าสวยขนาดไหนยังไง ไปดูกันครับ เขียวแล้ว นะครับ ไปกันยาวๆครับ จากตรงนี้เข้าเมืองน่าจะประมาณสัก8 กิโล8 โลถึง 10 โลครับโอเคไป ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ เราจะยาวและตรงไปที่ประตูเชียงใหม่เริ่มต้นที่ประตูเชียงใหม่ ไปนะครับ ติดไฟแดงครับ รอไฟแดงแป๊บนึง ตอนนี้จะเป็นซุ้มที่ประตูสวนปรุงนะครับ ประตูแสนปรุง นะ บรรยากาศ ที่ประตูแสนปรุงครับ ก็คือแสงเทียน ครับสวยงามครับ โอเคครับไปต่อครับผม เราจะปั่นเลียบคันคลองด้านนอกไปครับ ไปครับ ตอนนี้เราผ่าน โรงพยาบาลสวนปรุงครับผ่านหน้าสวนปรุงมาที่ มุมเมืองครับ เขาเรียกว่ามุมอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่รู้ ต้องไปดูครับเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าแจ่งกูเฮียง อยู่ ข้างบนนะครับ โอเคนี่ ความสวยของบรรยากาศนะ ไปต่อครับ นี่คือความงามของหน้าโรงเรียน นะครับ โรงเรียนไหน วัฒโนไทยครับ โอเค ไปต่อครับอันนี้คือ เราจะ ไปที่แยก ด้านหน้าน่าจะเป็นประตู ไม่แน่ใจว่าสวนดอกหรือเปล่า ความสวยงามของไป ตอนเช้าครับ ตอนคืน ของเมืองเชียงใหม่ครับ ไปดูกันอีกทีนี้ตัวนี้จะเป็น ประตูน่าจะเป็นสวนดอกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยว ซ้ายไปตรงนี้ จะเป็น โรงพยาบาลสวนดอก มาถึงแล้ว อันนี้ ผมน่าจะ ปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้ว ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตู สวยมาก นี่เป็นประตูสวนดอกครับ ความสวยงาม ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาน่าจะปิดไฟครับ เจ้าหน้าที่เขาปิดไฟแล้ว ก็เลย ความสวยก็เลยลดหายไปนิดนึงครับ โอเคครับไปต่อครับ ความสวยงามของเชียงใหม่ยังมีต่อ มีอยู่แต่ก็ไปก่อน ตอนเช้านี้เขาปิดหมดแล้ว ความสวยงามน่าจะลดลงละ โอเค ตอนนี้เรามาถึง แยกแยกหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นมุม คูเมืองเหมือนกันนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไป อันนี้ หัวลินครับ แก่งหัวลิน แยกหัวลินอะไรสักอย่างหนึ่งแก่งหัวลินมุมหัวลิน นะครับ โอเค ไปต่อครับ แล้วเราก็มาถึงประตูที่สำคัญ อีกแห่งหนึ่ง ที่จะไปทางเหนือนะครับ ขึ้นเหนือขึ้นพร้าวขึ้นเชียงรายหรือไปไหน รู้สึกว่าเขาจะปิดแล้วปิดไฟ ตรงนี้จะเป็นประตูช้างเผือกนะครับ ประตูช้าง เผือก ประตูช้างเผือก ตอนเช้า เจ้าหน้าที่น่าจะปิดไฟครับปิดไฟ ความสวยงามก็เลยลดลง โอเคครับไปต่อครับ แล้วเราก็มาถึงมุมที่3ของคูเมืองครับ ที่จริงตอนเช้านะครับ ควรที่จะเปิดไฟนะครับคนก็เริ่มออกมาแล้วความสวยงามจะได้ บางคนตื่นเช้ามาอาจจะ ว่านอนเช้านะครับ นอนตั้งแต่หัวค่ำครับความสวยงามตรงนี้เขาจะมองไม่เห็นแล้ว ครับอันนี้เขียนแก่งสีภูมิครับแก่งสีภูมิ ครับ นักวิ่งเขาก็ออกมาวิ่งแล้วนะครับ มีคนวิ่งมากมายครับแต่ ไฟไม่มีความสวยงามไม่มี ไฟวิ่งได้แต่ความสวยงามไฟประดับไม่มีครับผม ไปครับไปต่อ แต่ถ้าหากเปิดไฟ บรรยากาศน่าจะสวยกว่านี้ ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะเป็นตอนเย็น ที่ทาง อำเภอเมืองเขาเปิดไฟนะครับ น่าจะสวยมากเลย ตอนเย็น แต่ตอนเช้าประมาณสักตี 5นี้รู้สึกว่า เงียบมาก ปิดไฟเงียบมาก นะครับ นะครับ ไปต่อครับ และแล้วเราก็มาถึงประตูไฮไลท์ของเชียงใหม่แล้วครับ ประตูนี้ปกติถ้าเป็นตอนเย็นสวยมากนะครับ ประดับประดาโคมไฟเยอะมากสวยมากครับ แต่ตอนนี้เขาเจ้าหน้าที่เขาปิดไฟแล้ว เราก็ได้แค่มองครับ น่าจะเตรียมตัวจัดพิธีแล้วครับ บรรยากาศงานแต่งงานนะครับ ที่ไม่ได้เปิดไฟก็สวยนะครับสวยดี แต่ถ้าเปิดไฟน่าจะสวยกว่านี้นะครับบรรยากาศ นี่เปิดไฟสองข้างทางสวยมาก โอเค เราผ่านตรงที่สวยงามมันคือประตูท่าแพนะครับ เป็นประตูที่สวยงามแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ครับจัดกิจกรรมทุกครั้งจะอยู่ตรงประตูท่าแพไปเราไปต่อครับ โอเคครับ และแก่งที่สี่นะครับ เรามาถึงมุมคูเมืองแก่งที่สี่แล้ว ตอนนี้จะเป็นคูเมืองแก่งที่สี่แจ่งกระเตาความสวยงามของแก่งนะครับ ถึงไม่เปิดไฟก็สวยครับ ไปครับ ไปต่อครับ มาถึงประตูเมืองแล้ว นี่ประตูจะเป็นประตูเชียงใหม่นะครับ เป็นประตูเชียงใหม่ อยู่ทางทิศใต้ของเชียงใหม่ ประตูนี้จะเป็นประตูที่แออัดมากที่สุด เพราะว่ามันอยู่ใกล้กาดครับทำให้ความสวยงามของทิวทัศน์ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะเป็นสถานที่จอดรถด้วย แต่บรรยากาศมันสวยมาก บรรยากาศสวยมาก แต่เป็นที่สถานที่จอดรถของเมืองเชียงใหม่ไปซะแล้วมั้งเพราะประตูนี้รู้สึกว่าปิดไม่ให้ข้ามครับ แต่เป็นที่จอดรถของคนที่มาเที่ยวซื้อของในตลาดนะครับ โอเคเราไปกัน โอเคเราผ่านประตูเชียงใหม่เข้ามานะครับ วันนี้จะเป็น สองฝั่งของกาดของตลาด รถจอดติดแน่นมาก ถึงจะเป็นวันเวก็รถยังเยอะ โอเคไปต่อครับ รู้สึกว่าตอนเช้านี้เขาจะปิดไฟหมดนะครับประหยัดไฟไง ไปครับ ไปกัน นี้เราจะ ไปที่ สามกษัตริย์นะครับ เราจะตรงไปที่สามกษัตริย์ เจดีย์หลวง นี่คือวัดเจดีย์หลวงครับ วัดประจำเชียงใหม่ วัดประจำเมืองเชียงใหม่ บรรยากาศตอนกลางคืน ตอนเช้าตรู่ โอเคครับไปต่อครับ สวยงามมากครับเราจะเข้าไปข้างในกัน อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าของ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ เป็นท่าน ที่ยืนทำงานอยู่ด้านหลัง นะ องค์ซ้ายมือจะเป็นพญางำเมืองครับ ตรงขวามือจะเป็นพญาล่วง หรือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับส่วนตรงกลางคือ พญาเมงลาย มังลายหรือเมงลายครับ ครับผม นี่คือประวัติการ อยู่ด้านล่างนะครับสวยงามมากครับ บรรยากาศ ครับ สวยงาม วัดอินทรมะเดื่อเมือง ศาลาสวย วันนี้เราปั่นผ่านสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่นะ ตอนเช้านะ ตอนเช้ารู้สึกจะปิด เขาปิดไฟกันหมดแล้ว เช้ามืด บรรยากาศดูตอนเช้าครับ เราไม่ได้ดูตอนเย็น ตอนเย็นน่าจะสวย ก็จะเปิดไฟเต็มหมดเลย น่าจะสวย ดูวัดพระสิงห์ครับ ตอนเช้ามืดปิดไฟ เราจะเข้าไปดูยังไงล่ะนี่ ไม่เป็นไรครับ เรามาถึงด้านหน้าแล้วเราก็ เพราะไม่มีไฟส่องสว่าง เราก็ต้องไปครับ ไปคูเมืองต่อ โอเคครับ ไปครับ ทริปวันนี้เที่ยวเชียงใหม่ แอบผิดหวังนิดๆ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ปั่นจักรยานเที่ยวตอนเย็นตอนเช้ามากมาย แต่รู้สึกว่าเขาไม่เปิดไฟ ไม่ ไม่อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวตอนเช้าตอนเช้าคนที่ชอบปั่นจักรยานเที่ยวคนที่ เดินเที่ยวออกกำลังกายเที่ยวตอนเช้าเนี่ยครับ ออกกำลังกายใช่แต่ก็น่าจะมี ความสวยงามด้วยหรือเปล่า มันน่าจะมี นะไม่ผมไม่ นั่นนะแต่มันก็สวยครับบรรยากาศสวยมากเลย แต่เราไม่มีไฟมีอะไรที่จะนั่นหรือเปล่าตอนเช้า ตอนกลางคืนโอเคใช่ เราก็นั้นได้ผ่อนลงได้แต่ก็คือเช้าหรือตอนเย็นตอนเช้าประมาณนี้หรือเปล่านะ อันนี้แค่ความคิดนะครับ สวนสาธารณะคนเดินคนเที่ยวคนวิ่งตอนเช้าก็โอเคครับคนเยอะเยอะมาก แต่ไฟ ความสวยงามครับ ไฟสว่างก็พอโอเคอยู่ แต่ก็สวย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 มากเลยสวยงามมาก บรรยากาศในสวนนะครับ สวนสาธารณะหนองบวก หาดนะครับ โอเคนะครับ สวยงามไฟสว่างก็โอเคอยู่ ในเทศกาลนี้เราควรที่จะ สวยงามกว่านี้หรือเปล่า นะครับสุดท้ายต้องกลับมาที่เดิม ประตูตรงนี้ครับ เป็นประตูที่สวยงามประตูเดียว ที่ตอนเช้าเปิดไฟและให้ความสวยงามอยู่ นะประตูนี้ ดูบรรยากาศนะครับสวยงามไหม ประตูแสนปรุง สุดท้ายประตูนี้คือประตูที่สวยที่สุดของ คืนนี้ครับ ของเช้านี้ คนที่วิ่งนะครับคนที่ออกกำลังกาย ครับคนที่วิ่งคนที่ออกกำลังกายนะครับ คงชอบบรรยากาศอย่างนี้ครับ ตอนเช้า คงไม่ชอบบรรยากาศที่มืดๆนะครับ ประตูนี้คืนนี้นะครับ เป็นประตูที่สวย สวยยันเช้าว่างั้นนะ ประตูที่สวยยันเช้าประตูนี้ ประตูแสนปรุง เห็นไฟอย่างนี้คนวิ่งก็มีความสุขครับ คนปั่นก็สบาย มีความสุข แต่พอถึงงานยี่เป็ง เชียงใหม่น่าจะสวยมากกว่านี้ครับ โอเค นี่คือบรรยากาศของเชียงใหม่นะครับ สวยงาม โอเคครับ คลิปนี้เที่ยวเชียงใหม่ครับ ปั่นรอบคูเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เข้าเมืองชมสามกษัตริย์นะครับ ชมลานสามกษัตริย์ เข้าชมวัดนิดหน่อยครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปเที่ยวแบบนี้ครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ แล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วย คลิปหน้าจะไปที่ไหน ตามไปดูกัน วันนี้โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปครับ กลับบ้านครับ